Won't you be?
สวัสดีครับ อ่า ผมมีมาโชว์กันเพิ่งได้มานะครับ เมื่อกี้ออกไปในโปรแกรมแล้วก็เพิ่งเข้ามา ทดลองเลย จะอะ โอ้โหปลาเต้นปลาเต้น ปลาเต้น Dubstep
That's why I get paid the big bucks.
โอ้